สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปพบกับสถานที่สถานที่หนึ่ง นั่นก็คือ เดอะ ไพน์ รีสอร์ท ตั้งอยู่ในอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับเป็นแหล่งนันทนาการสำหรับใครๆที่ชอบผจญภัย และสาย adventure ทุกๆท่าน แค่คุณเดินทางจากกรุงเทพเพียง 45 นาที คุณก็จะได้สัมผัสกับกิจกรรมผจญภัยสุดมัน ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ท่ามกลางธรรมชาติที่ร่มรื่น และคุณจะได้พบกับฐานผจญภัยกว่า 20 ฐานกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือทางน้ำ จะเด็กหรือผู้ใหญ่ก็สามารถทำกิจกรรมได้ทั้งนั้น เพราะทางรีสอร์ทได้มีเจ้าหน้าที่คอยควบคุมการทำกิจกรรมอยู่ตลอดเวลา และในทุกๆกิจกรรม จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆ อย่างครอบคลุม เคร่งครัด และปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมรอบกองไฟที่เอาไว้สังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนๆของเราอีกด้วยค่ะ ดิฉันหวังว่าสถานที่นี้จะถูกใจใครหลายๆคน หากใครที่มีความชื่นชอบผจญภัย และอยากพักผ่อนปล่อยใจไปกับความสนุกแบบนี้แล้วก็เชิญที่นี่ได้เลยค่ะ เดอะ ไพน์ รีสอร์ท ผจญภัยใกล้กรุงเทพ